ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่นะครับ ก็คือเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ผมคุยเรื่อง ข้าว ที่เข้าพิธีในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญโดยลงรายละเอียดเล็กน้อยให้ท่านได้รับทราบ ทีนี้ จะเห็นว่าในข้าวแต่ละพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวเนี่ย เวลาเขาพูดถึงเนี่ย ยกตัวอย่างอย่างข้าวกขเก้าสิบห้า เขาก็จะบอกว่าต้านทานต่อโรคไหม้ และค่อนข้างต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ท่านจะเห็นว่าโรคที่มักจะถูกพูดถึง คือโรคไหม้ โรคขอบใบแห้ง อันนี้ก็จะพูดถึงกันบ่อย และแมลงตัวสำคัญ ก็อย่างเช่นเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลอย่างนี้เป็นต้น ผมก็จะคุยให้ฟังว่า เวลาท่านปลูกข้าวเนี่ย คือถ้าจะพูดทุกโรค ท่านก็จะตกใจกลัวกันซะก่อน เพราะโรคมันเยอะ ประมาณว่าเกือบยี่สิบสองชนิด แมลงก็มากครับ เพราะฉะนั้นที่ชาวนาผลิตข้าวออกมาให้เราได้กินได้อยู่เนี่ยนะ ต้องถือว่าชาวนาเนี่ยเก่งมาก นะครับ อ่ะผมจะลองไล่ไป ว่าตั้งแต่เล็ก ไปจนโตเนี่ย ตอนข้าวต้นเล็กๆนะ แมลงตัวสำคัญ โดยเฉพาะ ถ้าสภาพ อากาศค่อนข้างจะแห้งๆแล้งๆเนี่ย คือเพลี้ยไฟครับ อาการเป็นยังไงฮะ อาการก็ เราก็จะเห็นว่า ปลายใบข้าวก็จะแห้ง เหมือนปลายใบไหม้อะ ทั้งนั้นมันก็ได้น้ำหล่อเลี้ยงอยู่ นะครับจะมากจะน้อยก็สุดแท้แต่ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นสมัยโบราณนะ เมื่อตอนน้ำมัน อย่างลิตรละหกบาทเจ็ดบาท เขาก็ไขน้ำ ท่วมแปลงเลย ถ้าไม่ได้ใช้ยาคุมไว้นะก็ไขน้ำท่วมแปลงเลย นะฮะพอน้ำมันท่วมยอดข้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ ทิ้งไว้สักคืนระบายน้ำออก เพลี้ยไฟก็จบแหละ นะมันก็ไม่อยู่แหละ แต่ในยุคปัจจุบัน ทำอย่างนั้นมันเปลือง เดี๋ยวนี้เขาก็จะเอาสารป้องกำจัดเพลี้ยไฟ อย่างเช่น ไดคาโซนยี่สิบ อย่างเงี้ยนะฮะไปฉีดพ่นป้องกันไว้ นะครับ คราวนี้ เดี๋ยวนี้อย่าง โรค ที่จะเกิดตอนระยะข้าวเล็กๆหลายคนปลูกข้าว แล้วก็ไปใส่ปุ๋ย ไนโตรเจนเยอะเกินไป คือตัวหน้าเนี่ยอยากให้มันเขียวแต่เขียวแล้วมันอวบมันอ่อนแอ ต่อ โรค อย่างเช่น โรคที่ว่านี่คืออะไรโรคไหม้ โรคไหม้เนี่ยถ้าเป็นที่ใบนะ มันจะเป็นแผลรูปกระสวย ไปตามความยาวของใบข้าว และที่เขาเรียกว่ามันไหม้เนี่ยเพราะว่าแต่ละแผลพอเป็นแล้วเนี่ย มันลามติดกันครับ มันก็เลยแทนที่จะเห็นเป็นแผลเป็นจุด มันจะเห็นเป็นแผล ไหม้ นะครับมันจะเห็นเป็นแผลไหม้ เพราะฉะนั้น พี่น้องแฟนๆรายการที่เคารพครับ จึงเป็นโรคที่น่ากลัวมาก และถ้าท่านหว่านข้าวแน่นตกกล้าแน่นการระบายอากาศไม่ดี นะยิ่งใส่ไนโตรเจนเข้าไปเยอะ โรคกินเละเลย แล้วมันไม่ได้เป็นเฉพาะใบนะ ลำต้นมันก็เป็น หรือแม้กระทั่งระยะออกรวง มันก็ไปทำให้คอรวงเนี่ยเน่าหักลงมาเลย นะฮะอย่างขาวดอกมะลิเนี่ย แฟนรายการก็มักจะบอกว่าอาจารย์ข้าวมันค่อยจะคำนับ คำว่าคำนับคือรวงมันหักลงมา อันนี้คือโรคสำคัญครับ คราวนี้อีกโรคหนึ่ง นะครับ อีกโรคหนึ่งคืออะไร โรคขอบใบแห้ง ท่านไปดูครับ พันธุ์ข้าว เกือบทุกสายพันธุ์ละ ที่ออกออกมาเนี่ย อย่างน้อยๆ เขาต้องกลัวโรคไหม้แล้วก็โรคขอบใบแห้ง ขอบใบแห้งนั้นชื่อก็บอกแล้ว เขาเรียกชื่อตามอาการ นะฮะเรียกชื่อตามอาการหมายความว่าไง ก็หมายความว่า เวลามันเป็นเนี่ย จากขอบใบเข้ามาเนี่ย มันจะแห้ง เป็นสีน้ำตาล ลามเข้ามา แล้วโรคนี้ เวลาเกิดแล้วมันระบาดทั่วแปลงนะ เพราะอะไร เพราะมันเกิดจากแบคทีเรีย และถ้าสภาพแวดล้อมเหมาะสม มันเกิดรุนแรงเนี่ย ไอ้ตามขอบขอบใบเนี่ย มันจะมีเมือก สีเหลืองๆเยิ้มๆ ที่ในภาษาวิชาการเขาเรียกว่า bacterial ooze นะฮะมันจะเป็นเมือกเยิ้มสีน้ำตาล และ ก็จะทำให้ เมือกเนี่ยหยดลงไปในน้ำ พอหยดไปในน้ำเชื้อมันไปได้กับน้ำครับ นะมันก็จะแพร่กระจายไปทั้งแปลงเลย นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากพันธุ์ต้านทาน ในปัจจุบันก็ยังโชคดีนะ ที่มีสารป้องกันกำจัด อย่างเช่น สารที่ชื่อว่าแบคทรอล นะฮะแบคทรอล นะครับอันเนี้ย เราก็ใช้ฉีดป้องกัน โรค ขอบใบแห้งในนาข้าว นะฮะหรือแม้กระทั่งโรคที่เกิดจากแบคทีเรียอื่นๆนะฮะเราก็ใช้แบคทรอลในการป้องกัน คราวนี้เราไปดูว่า แมลง แมลงนอกจากเพลี้ยไฟตอนเด็กๆพอระยะแตกกอ ก็จะมี เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยจักระจั่นสีเขียว เพลี้ยจักระจั่นสีเขียวนำโรคใบสีส้มเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล นำโรคจูหรือว่าโรคใบหงิก เมื่อเมื่อวานนี้เอง ผมไปนั่งรับประทานอาหารกับเจ้าของ รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ที่รีสอร์ทเขาก็ปลูกข้าวเขาทำเองปักดำเอง เขาบอกอาจารย์ ข้าวผมเป็นอะไร บางกอเนี่ย ผมเห็นมันแห้งๆ ผมก็บอกว่า คุณหมอก็ไปดูเรียกชื่อเขาเล่นชื่อชื่อหมอ นะฮะก็ไปดูว่า ไอ้ มันมีโรคกาบใบแห้งไหม ถ้าหว่านข้าวแน่นแต่เขาของเขาในปักดำ มันก็จะเป็นโรค กาบใบแห้งได้ แต่ถ้าดูแล้วมันยังไม่มีกาบใบ ท่านลองดูครับแมลงที่จะดูดกินน้ำเลี้ยงของต้นข้าวและทำให้ใบข้าวต้นข้าวแห้ง คือเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลครับ มันดูดกินอยู่ตรงบริเวณโคนกอข้าว ทีนี้เนื่องจากเขาเป็นรีสอร์ท ผมก็ไม่พยายามพูดถึงสารเคมี ผมก็บอกว่าอย่างเขาทำนาแบบเนี้ย ก็เรียกว่าทำนาไว้โชว์ นะฮะ ถ้าเป็นผมผมก็เอากบมาปล่อย นะครับ เหมือนอย่างชาวบ้านที่เขาปลูกข้าวไว้กิน ก็เอากบมาปล่อย เอาปลามาปล่อย พอถึงเวลาเก็บเกี่ยวข้าว ก็ วิทย์บ่อนะฮะ ได้ปลาด้วย แล้วก็กบก็ต้องเอามุ้ง มากั้นขอบขอบไม่ให้กบมันหนี กบมันก็จะกินเพลี้ย นะฮะ อันนี้ก็เป็นการป้องกันกำจัดโดยชีววิธี แต่ว่า เวลาเราทำนาจริงๆเนี่ย มันยังรอกบไม่ได้ นะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ย มันจะตายเป็นหย่อม แล้วก็จะขยายไป แล้วแต่เพลี้ยมันไปไหน ที่ชาวบ้านเขามักจะเรียกว่า ไฟลามทุ่ง นะครับ อันนี้เป็นโรคหลักๆ แต่ความจริงโรคมันเยอะครับ นะ อ้าว ถ้าดูดูโรคที่ใบ มีโรคใบไหม้ มีโรคใบจุดสีน้ำตาล นะฮะ เชื้อ Helminthosporium oryzae มีโรคใบขีดสีน้ำตาล Cercospora เอาไม่ต้องบอกเชื้อแล้วกันนะ แล้วก็โรค โรคถอดฝักดาบ นะ ต้นมันจะยาวสูงปรี๊ดเลย ที่ลำต้นก็จะมีโรคกาบใบแห้ง โรค กาบใบเน่า กาบใบเน่าก็จะไปเป็นกับกาบหุ้มรวง นะครับ อ่า โรค ไวรัส ก็จะมีโรค ใบสีส้ม โรค หงิกหรือเรียกโรคจู นะฮะ โรคหูด นะฮะ โรคใบสีแสด นะครับ เขียวเตี้ย โอ้ สารพัด แมลงก็มีเพลี้ยกระจันสีเขียว เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยไฟ หนอน กระทู้ นะครับ ก็เรียกว่า เยอะแยะไปหมด นะครับ แล้วก็หนอนม้วนใบ หนอนห่อใบข้าว นะฮะ แมลงสิง ดูดกินน้ำเลี้ยงในระยะที่เป็นน้ำนม แล้วก็ยังมีอีกหลายโรคหลายแมลงที่ผมไม่ได้คุยให้ท่านได้ฟัง เพราะฉะนั้นข้าวจะราคาดีสักหน่อย ก็อย่ารังเกียจ และก็อย่าทานข้าวเยอะเกินไป มันจะได้ไม่เป็นเบาหวานนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร